ป้าไปกินตึงเกียงลี่นูกับแม่ไม้ กินชีกูดลูกเองแดกก้าวบูดเลยละละ อันนะพวกนูป้าเมียน้อยไปกินชีกูดจัดเวน เวลากับแม่ไม้ป้าไปกินหมูกระทะเออลูกเองนี่เดะดังตาเลยละละ มันเหนื่อยกันมีพวกปะเนี่ย อันนี้ อ่าผู้ให้ได้ดีแต่คนไม่แจ๋ไอ้ อันน้องจุนเลยมันดวงดีได้ผู้ใหญ่จำผู้ใหญ่จำแกอุ่นก็ดีแต่ว่าไม่ใช่เจ้าโจทำตัวเหมือนเย ทำใจตกใจแกในกันเล่นกลับมาลงรูเดิม พวกเราพี่ได้ใจรูเปรตได้ลงต่างเป็น เออนักใจจ๋าเออ นักใจกัน อ่าพวกว่าไม่ไอ้โล่เลียวอย่างเจ้าจูเลยจ๋านะ <laughs> เอ๊ะจัดเหนื่อยกัน อืม เอาแต่วันนี้ อันมาเลียวอย่ามาเปล่า อันในโรงเพลงให้จ๋าสักเพลง ผัวคิดดีแล้วหรือผัวเสือคบ พอเผลอและปิดเครื่องยอบ อยู่กับแม่ไม้สองคน ไอ้ผัวจิบไม้ตายโหงเจ๊งไอ้ปนปน ก็เจ๊งไอ้รถมันจนตายโหงไอ้ปนกูได้ผัวเออ ไม่จะยัดได้เจ้งบุนีบอกว่าวันนั้นเหลียวรถออกมาจากพระไม้อินใช่ไหม ไม่จะยัดได้คนคน เอาแต่วันนี้กูว่าเปล่าไม่รู้ไปพบแม่ไม้ไหนเหล่าเดี๋ยวกูต้องหนักเติบไป กูต้องเติบไม่รู้วันนี้พระองค์ไปพบแม่ไม้ไหน ให้ปราบ ไอ้ปราบมานี่เดียว นั่นนะมุมนั่นน้ำต้นน้ำน้ำน้ำนมนั่นนะไง ปราบนั่นนะไง เดี๋ยวใจมึงตามพระองค์ไปนะพระองค์ไปพบแม่ไม้ไหนเดี๋ยวมึงโตกับเบอร์กู กูปรำตัวมึงเด็กเจ้าได้ตัวไม่ติดอ่ะอุ้มเย็น น้ำมไม่เนี่ย แม่ก้อนอุ้มใจก้องวันอยู่ก็ อักอิ่มนุ่มมาเนี่ย ใช่ปะย่อยไหน อัน ดังนี้เราเติมมึนเรียกว่ากำบอกว่าเจ้าเม็ดแล้ว อัน ผมเมื่อเรื่องกันตัวยิ่ง ตัวยิ่งน้อยตัวยิ่งเนี่ยมันดังมาในตัวนั้นนั่น เออในตัวนั้นมันดังกว่าเรือยอดอื่นของอุ่นอำนังจะหมด อนุนาเป็นลักเล็กอียางขายหนึ่งหมื่นด้วยไง งาน ยิง อ๋อนี่บางนี่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วแล้วใจตัวไม่ติดอ่ะปุ่มเปลี่ยนมือไม่อ๋อเบอร์ไม่กันนะเจ้ากัน เบอร์ไม่ที่มึงเปลี่ยนนี่จุนไรอ่ะนู่น เวียนกัน รู้ว่าเล่งไม่จ๋าจุนอื่นกันลุยไม่เอาไปเอาจุนแกมันปรีด จุนไรก็ กูกดรุ่นที่ใจไม่ติดนะนะหนึ่งหนึ่งได้ เดี๋ยวก็เพิ่ตัวนั้นนับบางนี้ไม่ได้ไม่ใช่ติด กูใจเป็ดแล้วนะหนึ่งหนึ่งลืมเพื่อ นะหนึ่งหนึ่งมาไปไปนะ ไอ้ไร มึงเล่นไงดีไม่ได้ปะอยากเล่นไงนี่เหมือนเหมือนไอ้มึงมันเล่นไม่ได้อะ ทำงานตัวเองนี่ได้อะ เอาเอาแต่เอากูไม่ตื้อมึง เอาเอาเอาบอกเร็วๆจุดไหนก็นู่น กำลังนู่น น้อง กำลังนู่น ไป เบอร์พี่แล้วแต่ไปเลือกมาเจตนาอีเปรตกันนะกูอะ ว่าตั้งปราบนายและปากกาย งอนี้ก็มาปะ ว่าตั้งปราบนายปากกายก็มาปะ เมื่อลูกรักมีเกตนำประเนตแม่ดินไหล แค่นี้กลับมาถึงนอต รีบกล้าใครจะออกมานี่มานอกว่า ชื่อป้าใจนี่จะนำตามไม่พบ คงประรบใจผู้นี้เราวัง รีบบอกนอกเกตนิเวศวังจะกอดตั้งองราชา เมื่อออกจากไปทาลี เมื่อออกจากไป ทาลี ท่านผู้ชม จากนี้ผมจะนำสายตาท่านผู้ชมมาพบกับนครสุดกีดิน ซึ่งเป็นนครของจอมยักษ์กันทวุฒิ ยักษ์กันทวุฒิมีลูกสาวแสนสวย หน้าตาเหมือนกับชาวมนุษย์ มีชื่อว่าตรีชฎา บัดนี้ข่าวดวงแก้ววิเศษ ที่มันได้สร้างความเจริญให้กับนครไพศาลี มันได้แพร่สะพัดไปทั่ว และแล้วข่าวนี้ก็ล่วงรู้มาถึงหูของจอมยักษ์ ก็ทำให้จอมยักษ์เกิดกิเลส เกิดความอยากได้ ดวงแก้วดวงนี้ขึ้นมาอย่างจับใจ วันนี้ยักษ์กนุษตัดสินใจแน่วแน่ จะเดินทางไปแย่งชิงดวงแก้วที่นครไพศาลีให้ได้ อะไรจะเกิดขึ้นที่นี่ ติดตามรายละเอียดต่อมาอีกครั้งครับพี่น้อง ว่าจะกล่าวเมืองมิน ว่านุยนาบดินนา ว่าจะกล่าวเมืองมินนุยนาบดินราช จอมมารมาดบอปิด นุยนาประดิษฐ์ มีเมืองมานที่ดุจเส้นตาพร ประชากรทุกุระนุยนาตั้งตานี้ อันเมืองยักษ์มีลักแลกกำแพงเพชร ปราสาทเจ็ดร้อยยอด มองแล้วโทษสูงสิ ระเดืองเด่นลือเรื่องนุยนาเรื่องนิติ จอมมานีงาวานจำนานิด โลกลือว่าชื่อยักษ์สักดาเดช เคยก่อเหตุร้อนถึงจันทคณิต ไม่มีใครไหนกล้ามาต่อฤทธิ์ ทั้งแปดทิศไม่เคยกล้าหนุ่ยนามาต่อรยศ สีจะด่าลูกนะ วันนี้ที่พ่อเรียกลูกเข้ามาเพราะอยากจะบอกลูกว่า นครทุตคีรีก็เราเป็นนครที่กว้างใหญ่ไพศาล มีอาณาเขตติดต่อหลายประเทศ แต่บัดนี้ความน่ากลัวมันได้เกิดขึ้นแล้ว พ่อหมายความว่ายังไงอะลูกรัก ลูกรู้หรือเปล่าว่าขณะนี้ที่นครไผ่สาลีได้มีดวงแก้วดวงหนึ่ง มันลอยไปติดที่ยอดปราสาทของนครนั้น นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มันได้สร้างความเจริญมั่งคั่งให้กับนครนี้จนปิดหูปิดตา การที่เราปล่อยบ้านอื่นเมืองอื่นมีความเจริญมากกว่าประเทศเรามันเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้นำชาติ การเป็นผู้นำไม่ใช่ของเล่นๆประมาทพลาดพลั้งไม่ได้ ลูกจำผู้นำคนหนึ่งได้ไหมชื่ออะไรพอจำไม่ได้ มันรวยมากเพราะมันได้สัมปทานหวัน หลังจากนั้นก็จับติด ว่ามันทุกหุ้น เจ็ดหมื่นสามพัน ล้าน ในที่สุด อยู่ประเทศไม่ได้ต้องหนีลูกพาลูกพาเมียไปอยู่ถึงลอนดอน ผู้นำอีกคนหนึ่ง แค่รายการชิมไปแดกไป ยังถูกปลดจากนายก มีผู้นำอีกคนหนึ่งน่าสงสารมาก ถูกแขวนคอตายเหมือนหมา ใช่อะพ่อ ซัดดัมฮุสเซนแห่งอิรัก พ่อจะไม่ยอมเป็น เหมือนกับผู้นำเหล่านี้ พ่อจะต้องรีบเดินทางไปตัดคอยตั้งแต่ต้นลม พ่อจะเดินทางไปแย่งชิงดวงแก้วที่นครไพศาลี ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายเกินไป วันนี้พ่อจะเดินทางไปแย่งชิงดวงแก้วที่นั่น ถูกต้อง อะไร เฮ้ยพ่อยักษ์กันตะมุด หรือว่าพ่อยักษ์ตุนั้น อย่าเดินทางไปแย่งชิงดวงแก้วที่นครไพศาลี ใช่ พ่อยักษ์ตุนัดกวางผมก่อนที่ เดี๋ยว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  มึงมึงเข้ามาตรงนี้ดิ กูชื่อยักษ์กันตะวุฒนะเว้ย ทำไมมึงเรียกกูยักษ์สุเนต เออ เออ อะไร คือคือคำว่าจุไม่ถึงดี เน็ตหรือว่าเน็ตเป็นตะไคร้เดเน็ตใหญ่กึ่งและตบลูกบอลกามไปกามมา เน็ตหรือว่าเน็ต จุไม่ถึงดีเน็ตคือเตะกัน แล้วหมายความว่าไง หมายความว่าเราต้องการกันดีของโมมนุษย์ ไม่ใช่ดีกว่าโมเจ้ายักษ์ ผมเลยเรียกจนว่าปอยักษ์จูเน็ต ขอบใจมากที่มึงสรรเสริญข้า จะได้ยักษ์แปลนายกำปลุบนี่กู ว่าป้าจำที่รถ นั่นเนี่ยจนนึกได้จนได้ดวงแก้วนั้นมันเลยบันเทิงเจริญ กูมั่นใจเช่นนั้น จนอย่าก้าวใจผิด บ้านเมืองที่มันใจเจริญได้จนกวางผมนะ มัน ต้องมีคุณสมบัติเพียงพอแต่มันจะเจริญได้ คุณสมบัติอะไร จนกวาง บ้านเมืองที่จะเจริญได้คือหนึ่งคนในชาติต้องรักต้องสามัคคี ประการที่สองนักการเมืองต้องไม่ทุจริตนักการเมืองต้องไม่โกงกิน ประการที่สามคุณธรรมและจริยธรรม ต้องอบรมตั้งต้นเยาวชนคนในชาติได้เข้าใจอันในประการที่ที่อันในตื้อลามกกับยาเสพติดต้องปราบปรามให้สิ้นจากมันเมืองมันถึงจะเจริญได้ บ้านเดินไม่เจริญบ้านเดินมีแต่ปัญหา อันนั้นเดินอย่าลืมว่าบ้านเดินมีแต่ปัญหาปรากว่าแดงบุญก้นอย่ามากันกรักกรัก อันนี้หลังจากนั้นหลังจากที่โบตนอุบมิบอุบมิบไปหลักเจนยกก้าประวิหารในกระเบน โบนูตื้อที่จนว่าป่าตรงทหารมาอยู่กันกรักกรักอันนี้บนชั้นเก้าไม่ใจเดินได้เลยบนนุ่มวางกับระเบิดแน่นจัด ตามจังหวัดนุกะผัวเหนียวอยู่ในกรุงในในเมืองหลวงนุกะโบเตือเรื่องกะโบเตือแดงไม่รู้ที่ตุบกันวันไหนเพราะฉะนั้นบ้านจนผมแลแล้วแยกได้ว่ามันจะเดินได้ บ้านเมืองที่มันจะจะเดินได้จนฟังผมนะเศรษฐกิจมันต้องดีโดยรวมไม่จะดีเป็นคนๆไม่จะดีเปรียบพูดแต่มือก็ยาวเจ้าได้เจ้าเอา อันนี้ผมไปนั่งคุยกับแม่กาข้าวแกงกันนครไพศาลี ก็บอกว่าเมื่อก่อนขายได้วันหนึ่งเจียสิบจาน มาวันนี้ขายได้วันเจียเบิ้ลจานเนื่องจากคนเฮ่มาเลยดวงแก้วกัน ก็แล้วโรงแรมเกิดขึ้นมันดอกเอ็ด ในโรงแรมมันผมตามที่ว่ามันยังแต่ผู้จัดการเนอะยังแต่เจ้ากองเนอะแต่จนไม่นึกถึงบ่อยละ พนักงานรักษาความปลอดภัยละกุ๊กละ อันนี้เพราะฉะนั้นเกิดโรงแรมขึ้นมาเองเป็นการสร้างเงินสร้างงานขึ้นมาเองนึง อันนี้แม่กาข้าวแกงใกล้ได้วันห้าพันจานจะลองคิดเลยผมมีตามเตือนที่วันไหนข้าวแกงนั้นนั้นมันมีแต่แกงเคยเยอะ น่าจะไม่นึกถึงกี่ปลาละว่าหอมละ น้ำเต้าละเคยดีปลีละเพราะฉะนั้นเมื่อข้าวแกงขายดีอันนี้สิ่งที่มาประกอบก็ต้องขายดี อันนี้จะลองกินเลยบ้านก็ถึงจะเจริญอันนี้ปลูกปักขึ้นมาได้จะเก่งป้าไปลาดมันป้าไปเตะคลองมันแล้วใครไม่มีกำลังใจปลูกอ่ะ อันนี้บ้านจนเมกาจนว่าไปหนังกว้าวเยี่ยวแล้วเยี่ยวเหลาไม่ได้ใกล้เคย แล้วเดี๋ยวเป็นเจนบ้านจนที่ใจเดินเมื่อผมตามที่ มึงจะพูดอะไรก็ตามใจ แต่มึงเปลี่ยนแปลงความคิดกูไม่ได้ มึงดูแลลูกกูด้วย ดูแลบ้านเมืองกูด้วย ไม่กี่วันกูจะกลับมาพร้อมดวงแก้ววิเศษดวงนั้นกูไปแล้ว ว่าเจ้ามารมาประกาศจากดาเดช จากประเทศที่หยุด ปัดนี้มาหยุดนะ แก้วลำคาต้องมากุราใจและมุงไปปาระ งอนครไปซาลี งอนครไป ซาลี ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่จอมยักษ์กันตวุฒิ เดินทางไปแย่งชิงดวงแก้วที่นครไพศาลี ผมจะนำพี่น้องกลับ มาที่นครไพศาลีไพศาลีอีกครั้งหนึ่ง มาพบกับเด็กหนุ่มหน้าตาอัปลักษณ์ ก็มีชื่อว่านายมณี นายมณีผู้นี้เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ พร้อมๆดวงแก้วดวงนั้น หลายคน คิดว่านายมณีเป็นคนบ้า หลายคนคิดว่าเขาวิกลจริต ไม่มีใครอยากจะคบหา จะมีก็แต่นายเปียกและนายปูนแก้วเท่านั้น ที่เป็นเพื่อนของนายมณี ท่านผู้ชมที่รัก นายมณีผู้นี้เป็นใครมาจากไหน เขามีบทบาทสำคัญอะไรกับสาระนิยายเรื่องนี้ ติดตามรายละเอียดต่อมาครับ ว่าจะแก้วนายมณี งอผู้ที่อัปลักษณ์ ว่าจะแก้วนายมณีผู้ที่อัปลักษณ์ ได้มารู้จักกับเพื่อนฉัน ฉันสบาย นักหนา เจ้าวันนี้ปูนกับเปียกเรียกมา ปรารถนามาลามิตร และสิ่งที่คิดอยู่ในใจ ว่าบัดนี้กูได้พระธิดา ไอ้ปูนแก้ว ว่าบัดนี้กูได้พระธิดามาเป็นกู แต่ธิดาไม่จะรู้ ว่ากูเป็นใครมาจากไหน ธิดาไม่จะรู้ปูนแก้วกูเป็นใคร โจเชียไม่ว่าได้ที่ บัดนี้เป็นเมียเรา เชียงโมนูมาบอกกู ว่าต้องจำเดือนแล้วดอ ไอ้ไร ฮะไอ้ไรก้าวบง ก้าวบงเออ ไม่จะกี่วันถึงว่านั่งเยียดมาก้าว แค่นี้เออเราก้าวโบงดักไอ้ก่อน ก้าวโบงอะไรก็ดังดู ก้าวมันดีเลย บ้ากันเลยกูเลยรู้มาแต่เปรตนี่ มาเน่งๆมาโลเปรมมึงแค่นี้ ก็ว่ามึงบ้าเป็นเลยมานี่ไม่ใช่เคยกบ มึงเห็นไหมคนที่กบมึงอย่างแต่กูกับไปเพี้ยกูก็เกินกบ กูก็กบกับว่าเคยไม่กบกูแล้ว อันนี้กูมากบมึงไปเลย มึงเข้าใจไหม นะเข้าใจนะดินะ เพราะฉะนั้นกูอยากจะบอกมึงเลยเดีย อันว่าคนนอกแกไม่ห้ามึงบาเพื่อนมานี่ขนาดกูนี่จะโยทุกวันกูยังห้ามึงบาเลย มึงห้าว่ากูบาเออ ไอ้เปียกก็ห้ามึงบา มันนี่พาเราไปไหนก็พาไปรบยักษ์ ไอ้พี่นี่เหลือกบว่ากู เพื่อนเปรตได้แกพาไปตายโอ่งอยู่เพื่อ เพื่อนที่รักก็พาไปที่ นู่นพาไปที่อบตขายไปบ่อยๆนู่น พาไปแค่นั้นนวดเป็นเบอร์เรอ นวดเป็นโบราณมันจะเป็นเบอร์เรอ เพื่อนที่รักจริงนู่นพาไปที่โม่ด้วยปะนู่น จบนะครับที่โม่ไม่จบก็ต้องไป คนไม้ลูกไม้เมียนี่ผึ่งเคยไม่ผึ่งหม้อ ไปปรำกับลูกเพื่อนเมียเพื่อนนะเมียเคยก็เคยรักลูกเคยก็เคยรัก ไปเตียปรำทำเจ้าจูแม่เพื่อนยิงตายโอ่งไง นั่นไปแต่ไปตีหม้อนู่นเคยไม่เดือดร้อน จะจะกูตั้มมึงอิดจะบุนูมาลากลัวมึงไปตีหม้อได้แจ้งเคยยังเดือดลุยจริงไหม จริงอะเนี่ยแจ้งร้อยแจ้งกับเครียดกู กาดีนี่มันพี่หยัดไม่เหมือนอบรมมาแต่โรงเรียนเดียวกัน ต้นต้นเราไม่ใจตั้งตีแล้วเลี้ยงดีปีกาปีกา พอได้ตั้งเจ็ดมันปรีดนั่น เคยก็ดี ตอดป้าก็ต้องให้ตอดเร็วเร็ว ให้เอาเร็วเร็ว เราขึ้นไปตึงกลมไม่ใช่ทันได้เดา ครั้งมันกาบกบ เคยก็ดี ครั้งแต่ไม่รู้นะมันครั้งเราเก็บเสร็จเลย เราก็หยัดแม่นกกระจกกินน้ำ เพื่อนกลางตรงตีเด้งตรงตีปลุดเดียว จอยรัดหน้าปรำพลโอ้ จี้รอยมึงวะ ปรำเกวกกี้ยางมิ่นมือแกเดือน ไม่ได้เดาตีเดียวกูตามที่ว่าแกนไหม เจ๊ง